คุณเคยไหม รู้สึกผิดกับบางเรื่อง ทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย ผิดที่รู้สึกเหนื่อย ผิดที่ตอบช้า ผิดที่อยากอยู่คนเดียว ผิดที่ไม่เป็นแบบที่คนอื่นคาดหวัง ผิดที่ไม่โอเค ในวันที่ใครๆคิดว่าคุณควรโอเคแล้ว และที่เจ็บที่สุดคือ เราไม่ได้รู้สึกผิดเพราะทำผิดจริงๆ แต่เพราะไม่มีใครบอกเราเลยว่า สิ่งนั้นไม่ผิดตั้งแต่แรก นี่คือ Jolly Reframe ตอนที่ 2 ว่าด้วยความรู้สึกผิด ที่เราไม่ควรต้องแบกมันไว้นานขนาดนี้ ทุกเรื่องในชีวิตไม่ต้องดีขึ้นทันทีค่ะ แต่ใจเราเบาขึ้นได้ แค่ขยับมุมมองอีกนิดเดียว หลายคนโทษตัวเองจนเป็นนิสัย ไม่ใช่เพราะเขาผิดบ่อย แต่เพราะเขาเคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่การรับผิดชอบทุกอย่าง คือวิธีเดียวที่จะทำให้เรื่องจบไวที่สุด บางคนโตมากับประโยคที่ว่า เพราะเธอถึงเป็นแบบนี้ ถ้าเธอไม่ทำ คงไม่เกิดเรื่องนี้ เห็นไหม ฉันบอกแล้ว และเมื่อได้ยินบ่อยพอ สมองจะจำว่า ทุกอย่างคือความผิดของฉัน แม้จริงๆแล้ว มันไม่ใช่เลย ความรู้สึกผิดไม่ใช่สัญญาณว่าเราผิดนะคะ มันเป็นสัญญาณว่า เรารับผิดชอบความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป ในจิตวิทยามีคำหลายคำที่อธิบายสิ่งนี้ได้ 1. False guilt ความรู้สึกผิดลวง เป็นความรู้สึกผิดที่ไม่ได้มาจากการทำผิดจริง แต่มาจากการตีความเหตุการณ์ผิดเพี้ยน หรือมาจากบทบาทที่เราคุ้นเคย 2. Responsibility distortion การรับผิดชอบทุกอย่างแบบ over บางคนถูกฝึกให้รู้สึกว่า ถ้าคนอื่นไม่พอใจ ฉันต้องผิด ถ้าบรรยากาศไม่ดี ฉันต้องทำอะไรผิดแน่ๆ ถ้าเรื่องจบไม่สวย ฉันต้องแก้ มันเป็นรูปแบบความคิดค่ะ ไม่ใช่ความจริง 3. Shame Conditioning การถูกฝึกให้รู้สึกผิดแทนคนอื่น หลายคนถูกสอนว่า เป็นเด็กดีต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน จนขยายความกลายเป็น อารมณ์ทุกคนคือความรับผิดชอบของฉัน ความผิดจึงกลายเป็นสัญชาตญาณ ไม่ใช่ข้อมูล ลองขยับมุมมองดูนะคะ หลายสิ่งที่คุณรู้สึกผิด อาจเป็นเพราะคุณเป็นคนใส่ใจ เป็นคนรับฟัง เป็นคนอยากให้ทุกอย่างมันโอเค แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณทำผิด บางทีสิ่งเดียวที่ผิด คือการที่ไม่มีใครบอกคุณเลยว่า เรื่องนี้คุณไม่ผิดนะ และคุณเลยต้องบอกตัวเองแบบผิดๆมาตลอดหลายปี เราจะเริ่มเรียนรู้ใหม่ตรงนี้ ว่าความรู้สึกผิดต้องมีขอบเขตค่ะ ไม่ใช่กลืนทุกความรู้สึกของทุกคนเข้ามาไว้ในตัว ความรู้สึกผิดจริงๆ มีไว้เพื่อเตือนว่า เราไปละเมิดอะไรบางอย่าง มันคือสัญญาณเพื่อปรับตัว ไม่ใช่เพื่อทำร้ายตัวเอง แต่ความรู้สึกผิดลวง มีไว้เพื่อให้เราเอาตัวรอดจากอดีต ไม่ใช่เพื่อกำหนดอนาคตของเรา ดังนั้นสิ่งสำคัญคือ ถามตัวเองว่า นี่คือความผิด หรือความเคยชินที่ถูกสอนมา ถ้าฉันรับผิดส่วนของฉัน หรือของใครทั้งโลก ตรงนี้ฉันต้องขอโทษจริงๆ หรือฉันแค่กลัวคนไม่พอใจ ถ้าตอบแล้วมันไม่ใช่ความผิด ก็ให้วางมันลงได้ โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไปค่ะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่รู้สึกผิดง่าย ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณแบกความคาดหวังของคนอื่นมานานเกินไป บางครั้งคุณอาจรู้สึกผิดกับการพัก กับการปฏิเสธ กับการถอยออกมา กับการรักษาพื้นที่ของตัวเอง แต่ความจริงคือ การดูแลตัวเองไม่ใช่ความผิด การพักไม่ใช่ความผิด การไม่ตามใจทุกคนไม่ใช่ความผิด และที่สำคัญ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อรับผิดชอบความรู้สึกของทุกคนค่ะ คุณเกิดมาเพื่อมีชีวิตของคุณเอง ถ้าวันนี้มุมนี้ยังไม่ใช่ ลองหมุนอีกองศานึงนะคะ คุณอาจจะเจอมุมที่ใช่กว่าเดิม และนี่คือ Jolly Reframe ซีรีส์ที่ชวนคุณเปลี่ยนมุมเดิมให้ใจเบาขึ้น แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย